สิ่งหนึ่งที่ ทุกคนต้องตระหนักก็คือว่าตอนนี้ พวกเราไม่ได้แข่งกับคนไทยด้วยกันนะ คนพวกนี้เขาไม่พูดถึงเรื่อง work life balance นะเขาพูดแต่ว่าเขาจะทำยังไงที่จะต้องส่งตัวเองขึ้นมาให้ทำงานแล้วก็มีประสบความสำเร็จ เขา work hard มากนะครับทำงานกันหามรุ่งหามค่ำ
สวัสดีค่ะ รายการที่นี่มืออาชีพ โดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ วันนี้เพิ่งอยากให้คนที่กำลังสนใจงานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมโลจิสติกส์หรือคนที่อยู่ในสายงานนี้ได้ดูโดยเฉพาะเลยค่ะ เรามารู้จักและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่ 34 นะครับของการดำเนิน ธุรกิจของ Leo นะครับ เราก็เติบโตจากผู้ให้บริการการขนส่งสินค้าทางเรือ จนปัจจุบันก็อย่างที่เรียนว่าเราสามารถให้บริการได้ครบวงจรจริงๆ และพูดได้เต็มปากว่าเราครบวงจรนะครับ Leo Global Logistics เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน องค์กรที่เห็นความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาคุณวุฒิวิชาชีพ แล้วก็ให้การสนับสนุนกิจกรรมนี้มาตลอดนะครับ ในอดีตเนี่ยก็จะเป็นโครงการที่ว่าเราส่งพนักงานของเราเข้าไปสอบเพื่อวัดคุณวุฒิของเขาว่าถึงหรือไม่ถึงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คงต้องขอบคุณทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพว่าเห็นว่า Leo เรามีความ active แล้วก็ให้ความสำคัญตรงนี้ก็เลยมาพูดคุยกันว่าเอ๊ะแทนที่เราจะส่งพนักงานเราไปสอบ อย่างเดียวทำไมเราไม่มาพัฒนาหลักสูตรภายในองค์กรของเราให้มันสอดคล้องกับคุณวุฒิวิชาชีพไปเลย ซึ่งกว่าจะได้มาถึงตรงนี้ก็มีการระดมสมองจากบุคคลในวิชาชีพของเราหลายๆ บริษัทหลายๆ องค์กร จนสามารถกำหนดมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพของผู้ให้บริการรับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศได้นะครับ และเราก็นำสิ่งเหล่านี้มาเป็นแนวทางในการพัฒนาบุคลากรของเรา
อุตสาหกรรมโลจิสติกส์ ปัจจุบันมีการเติบโตและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การพัฒนาบุคลากรในกลุ่มอุตสาหกรรมนี้จำเป็นที่จะต้องเป็นบุคลากรที่มีมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับในระดับสากล มาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพนี่แหละค่ะ จะเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะพัฒนายกระดับให้กับบุคลากร และนี่จะเป็นการพัฒนาและยกระดับกำลังคนในกลุ่มอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการที่นี่มืออาชีพแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมหรือบริษัทองค์กรใดที่สนใจเกี่ยวกับระบบคุณวุฒิวิชาชีพ ก็สามารถมาดูรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้เพิ่งลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ